พูดด้วย แล้วเขาก็จะพูด พูด เอาล่ะวันนี้เราจะมา บ้านผีกันนะครับ บ้านร้างนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับ
ช่อง พี พี Channel ช่องของผมชื่อช่อง พี พี Channel
นี่ครับ มันก็จะพังเลยนะครับ
ระวังต้นหนาม
ทางเข้าก็จะลักเลเลยนะครับ สำรวจ ทางเข้ามันข้างรถอยู่
ข้างในนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนะครับ จะเป็นเหมือนที่เลี้ยงปลา
เมื่อก่อนมีน้ำด้วยนะครับ โอ้ มีประตูให้เข้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะถูกพังเลยนะครับ กระเบื้องก็อาจจะหล่นทับนะครับ
ก็อาจจะต้องรีบไปนะครับ
ค่อยๆเข้านะครับ
คุณอาจจะต้องรีบไปนะครับ ไม่งั้นกระเบื้องหล่นใส่หัวแน่นอนครับ นี่บรรยากาศในบ้านครับ
นี่ครับมีรถของเล่นด้วย
ถ้าเปิดเข้าไปได้ผมเปิดเข้าไปตั้งนานแล้วครับ
ถีบเข้าไปเลย
เฮ้ย เปิดได้
มีของอะไรเต็มไปหมดเลยจียาพลา พาท่านผู้ชมไปดูในบ้าน ผมจะสำรวจ
โอ้โหในบ้านนี่รกไปหมดเลยนะครับ
พาเข้าไปดูสำรวจบ้าน
อ๋อ นี่ไม่ต้องกลัว
ดูเส้นทางให้
อันนี้พี่ออยทางอันนี้พี่ออยซ่อม รถ
อ๋อ ข้างในก็จะ บรรยากาศรกร้าง
อืม ดูจากที่นี่แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ
ที่นี่ก็จะเป็นบ้านรกๆ
ได้ครับ
เอา เราจะไปดูในห้องน้ำกันนะครับ มีที่โกนหนวดด้วย ชักโครกก็ไม่มีน้ำ ที่ที่ระดับ นะครับ แล้วก็ ท่านจะพามาดูเศษซากปรักหักพัง ที่ถูกทิ้งไว้นานแล้วนะครับ มอเตอร์ไซค์ เศษปรักหักพังในตู้เย็นก็หัวแบนะครับ
ว่างเปล่า
เราจะมาดูหลังบ้านกันบ้างนะ หลังบ้านก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตามมาเลย
แล้วตรงนู้น แต่นู่นอาจจะต้องระวังนะครับ
เพราะมีสามนาทีคอยบาร์เทน ช่วยเลย
ผ่านไปสามนาทีสามสิบสี่นาทีแล้ว ตอนนี้มีล้อรถ
มันมีแต่ต้นมะกรูดและนั่นก็บ้านคนนะครับ บ้านร้างมันก็จะอยู่ใกล้ๆหน่อยนะครับ
ตอนมืดเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยนะ
ใช่ครับตอนมืดนี้โคตรน่ากลัวเลยนะครับ ผมคงไม่ทำคลิปตอนกลางคืนหรอกครับ
อืม
บรรยากาศตอนกลางคืนมันก็ แต่กระป๋องอะไรวะ
ขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับเอ้ย มีตรงหนึ่งที่เราจะไม่ได้ถ่ายครับ ก็คือข้างในนี้
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นเคยเป็นบ่อน้ำเลี้ยงปลานะครับ
อืม
เอาละช่อง ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว
บรรยากาศมุมสูงครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเย็นผมผมจะทำคลิป